ทำไมบางจังหวัดไม่ได้เลือกนายกอบจ.ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ วันโอวันสรุปให้ฟังค่ะ ตามกฎหมายนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.จะอยู่ในตำแหน่งครั้งละ สี่ ปีค่ะ ถ้านับจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบจ.ทั่วประเทศจะครบวาระพร้อมกันวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเลือกตั้งใหม่ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แต่ที่ผ่านมามีนายกอบจ.ยี่สิบเก้า จังหวัดพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระด้วยสาเหตุต่างๆค่ะ เช่นถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง ลาออกเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งทางการเมือง ลาออกเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกฎหมาย และเพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมืองค่ะ ทำให้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้จะมี ยี่สิบเก้า จังหวัดที่ได้เลือกตั้งแค่ ส.อบจ.อย่างเดียวค่ะ เพราะต้องเลือกนายกอบจ.ใหม่ไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่างไรก็ตามการที่นายกอบจ.ลาออกก่อนครบวาระย่อมมีผลกระทบตามมาค่ะ เช่น สิ้นเปลืองงบประมาณของจังหวัด เพราะแทนที่จะจัดการเลือกตั้งนายกอบจ.และ ส.อบจ.ในครั้งเดียวกัน จังหวัดก็ต้องใช้งบประมาณจัดการเลือกตั้งแยกเป็นสองครั้ง นอกจากนี้ยังทำให้การแข่งขันลดลงค่ะ เพราะบางพรรคหรือกลุ่มการเมืองอาจหาตัวผู้สมัครไม่ทัน จึงไม่ได้ลงเลือกตั้ง หรือกรณีที่รู้ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.แล้ว ก็อาจทำให้ผู้สมัคร ส.อบจ.จากสังกัดเดียวกันได้เปรียบคู่แข่ง